สิ่งของที่จะถวายพระนั้น จะต้องได้มาด้วยวิธีที่สุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อน และสิ่งนั้นต้องเหมาะแก่พระภิกษุสามเณรด้วย สวัสดีค่ะ วันพระเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ วันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคม แรมแปดค่ำ เดือนแปดหลัง ปีฉลู วันอาทิตย์ที่แปดสิงหาคม แรมสิบห้าค่ำ เดือนแปด ปีฉลู วันจันทร์ที่สิบหกสิงหาคม ขึ้นแปดค่ำ เดือนเก้า ปีฉลู วันจันทร์ที่ยี่สิบสามสิงหาคม ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนเก้า ปีฉลู และวันสุดท้ายคือวันอังคารที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม แรมแปดค่ำ เดือนเก้า ปีฉลูค่ะ